โอ้ ไปไปครับ ไปให้สุดวันนี้ โอ้ หายใจไม่ทัน ก็ตัดอ้อยนี่มัดสุดท้ายครับมัดที่สี่ ตัดไปมัดสี่มัดเศษๆนะครับ ก็ มัดได้20 โลลำมันใหญ่ครับลำใหญ่มากเลย เน้นลำใหญ่นะครับ พรุ่งนี้มีตลาดนัดของผมนะครับ ก็ผมวันนี้ผมไป เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ส่งเครื่องคั้น ขอนแก่นแล้วก็ อำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมินะเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนไปนอนที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับ จังหวัดชัยภูมิ เมื่อเช้าก็ส่งเครื่องที่อำเภอ หนองบัวแดงชัยภูมินะครับ ตำบลคูเมืองนะแล้วก็ วกกลับมาส่งอีกเจ้าหนึ่งที่อำเภอคอนสวรรค์แล้วก็กลับมาขอนแก่นมาร้อยเอ็ด สารคามร้อยเอ็ดนะครับ ก็ วันนี้ กลับ เหยียบ เมื่อเช้าตื่นเช้าที่หนองบัวแดงชัยภูมิครับ ตอนเย็นตกมามาตัดอ้อยตอนค่ำที่ร้อยเอ็ดต่อ ไปสุดสำหรับวันนี้ เอ้า พรุ่งนี้มีตลาดนัดของผมนะครับ ไม่ไปไม่ได้ ไม่ไปก็จะเสียดายเงินนะครับ หน้าร้อนต้องรีบกอบโกย ถามว่ามันร้อนไหมมันหนาวมาหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย มันร้อนมาเกือบเกือบ2 อาทิตย์โอ้ยกลับมาหนาวอีกแล้ว แต่ตอนนี้ก็อากาศอุ่นขึ้นนะครับ น่าจะพอได้ขายนะพรุ่งนี้ผมตัดไปสัก4มัดเผื่อไว้แล้วกัน แล้วพรุ่งนี้ก็มีออเดอร์2โหลด้วย ไม่รวมกับตลาดนัดโอเค ตัดอ้อยไปครับ เดี๋ยวแบกใส่รถครับ มัดสุดท้ายครับเอ้าโอ้ย แต่อ้อยบริเวณเนี้ยผม ได้น้ำได้เนื้อดีนะครับ ไอ้ร่องห่างนะครับ ลำมันใหญ่ครับ <laughs> ลำใหญ่ ลำใหญ่แล้ว ลำนี้เดี๋ยวมันหล่นเลื่อนไปสักลำนึงโอเค อ๋อ โอเคนะครับ โอ้ยเนาะ โอเคไป จะค่ำแล้วครับ จะค่ำแล้ว ต้องรีบตัดครับ เพราะจะนอนกลับมานอนไม่ได้นอนแล้วครับ มันจะค่ำก่อน ถ้าไม่ตัดตอนนี้พรุ่งนี้มันตัดไม่ทันนะครับ เพราะต้องเตรียมของไปตลาด ถ้าไปช้ามัน ลำบากนะครับ ตลาดเข้าไม่ได้ แล้วก็ ขายร้านน้ำอ้อยมันต้องยกของหนักนะ ร้านน้ำแข็งเครื่องคั้นอะไรเงี้ยมันต้อง ไปให้เร็วนะครับ ฮู้ โอ้โห เช้า รุ่งเช้าที่ชัยภูมิ ภาษางชัยภูมิ มาตะวันตกดินที่ โพชัยร้อยเอ็ดครับ เอา สู้ๆครับ เพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตนะครับ มีแรงก็ ยังมีแรงอยู่ก็ต้องสู้ครับต้องทำต้องขยันนะครับ อันไหนที่มันจะเป็นเงินได้ทุกบาททุกสตางค์ ที่สุจริตนะครับ ที่ทำไหวก็ ต้องรีบทำนะครับ โอกาสมันไม่มี มาง่ายๆไม่ใช่แต่ก่อนที่เศรษฐกิจไม่ดีนี่เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วก็ มีแล้วก็ต้องคว้าไว้ก่อนครับ โอ้ย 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 หายใจไม่ทัน สี่มัดพอ โอ้ สี่มัดใหญ่ๆครับ มัดได้20บาง20บางมัดก็20กว่าเนี่ย ลำมันใหญ่นะครับ เนี่ย ลำค่อนข้างใหญ่นะครับ ลำหนึ่งมันบางลำ2 โลเลยนะครับใหญ่มาก บางลำ2 โลเลยใหญ่แล้วยาวด้วยนะได้น้ำได้เนื้อดี นะครับ โอเคครับ ตะวันจะตกดินแล้วไป เก็บถุงมือเลย สู้ๆครับ ผมทำให้เป็น เผื่อ ใคร เผื่อเกิดแรงบันดาลใจเผื่อเอาเป็นกำลังใจให้คนอื่นครับ มันไม่มีอะไรที่ว่าโอ้สวยหรูเรียบง่ายครับมัน ลำบากหมดแล้วครับทุกอาชีพ แต่ว่ามันลำบากต่างกันไป เรื่องความสบายใจครับ <coughs> หายใจไม่ทัน ปิดตู้ฝั่งนู้นเลย นี่ครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนโรงแรมนะครับเมื่อคืนนอนในรถ <laughs> นอนปั๊มนะครับเมื่อคืนประหยัดครับ ว่าจะนอนโรงแรมมาขี้เกียจหา จอดปั๊มเนาะนั่นไปนอนปั๊มดีกว่านอนปั๊มเลย นอนขดหลังเบาะโอ้ยอุ่นสบายเปิดอากาศเข้าโอ้ยหนาวครับหนาวกำลังดีเพราะผมไป2 ผืนใช้ได้เลย มันได้ feel ครับได้ feel ไปนอนแปลกที่แปลกทางแล้วแบบ มันก็หลับตื่นๆนะแต่มันได้ feel อะผมชอบอะไรแบบเนี้ยชอบแบบ มันประจนภัยดีอะ กินน้ำมันครับ <coughs> อันนี้ <coughs> อ้อยโรงงานน้ำตาลนะครับ อ้อยขอนแก่น3ของเจ้าอื่นนะครับ โอ้ตันละ1,000 กว่าบาทหักแล้วเหลือ เจ้าของเหลือตันละ300ถามมันจะคุ้มอะไรครับ ทำเหมือนทำให้เจ้าสัวทำให้นายทุนเปล่าๆสู้มาปลูกอ้อยคั้นน้ำ เนี่ย มาซื้อพันธุ์อ้อยผมไปสัก เงินสัก400 บาทเนี่ยไป สัก200 300ก็ได้เอาไปทำพันธุ์ทำอะไรปลูกขยายต่อไปเอามาคั้นน้ำขายได้เงินตั้งเยอะ สู้นี่โอ้ย ทำอ้อยบางเจ้าทำอ้อยได้200 ตันได้เงิน60,000เพราะหักแล้วเหลือกำไรตันละ300ใช่ไหม อย่างเมื่อเช้าผมคุยกับพี่คนหนึ่งที่ไปส่งเครื่องคั้นโอ้โหก็บอกว่าหักแล้วเหลือตันละ300ทำอ้อยได้200 ตันได้เงิน60,000ดีแล้ว โอ้ยอ้อย200 ตันได้เงินไม่โอ้ หักเหลือสุทธินะหักนู่นหักนี่แล้วโอ้เหนื่อยเปล่าไม่ไหวหรอก ทำให้เขาเปล่า โอ้ย ฮะ โอ้เวียนหัวไป <coughs> โอเคครับเพื่อนๆภารกิจเสร็จสับ แต่ถามว่าปอกวันนี้ไหมคงไม่อะครับเพราะว่า เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำนอนพักผ่อน ไม่แน่อาจจะ ไหวก็อาจจะปอกสักมัดหนึ่ง งั้นก็ต้องนอนรีบนอนแล้วก็ปอกแต่เช้าสู่ เรียบร้อย <coughs> สู้ๆครับเพื่อนๆสู้ๆชาวอ้อยคั้นน้ำครับไม่มีใครไม่เหนื่อยครับเหนื่อยกันทุกคนนะครับ ยูทูบเบอร์ YouTube ที่ทำเกี่ยวเรื่องอ้อยคั้นน้ำสวนสบายดี Channel ไร่ธนาธร ใครก็ตามครับ เหนื่อยทุกคนครับ ในภาพในคลิปมันจะออกมาโอเคแหละมันเป็นอะไรที่เราทำออกมาเสร็จแล้วถ่ายให้ดูบางคนก็จะตัดต่อคลิปแต่ผมมันรวดเดียวไงผมไม่เคยตัดนะผมก็จะถ่ายถ่ายถ่ายทำทำทำถ่ายถ่ายพูดพูดพูด อย่างไร่ธนาธรแกก็จะตัดต่อคลิปดีแกมีเวลาทำแกก็ทำแต่ว่าก่อนที่จะเอาคลิปออกมาได้มันต้องทำงานมาก่อนครับเพราะมันเหนื่อยทุกคนเหนื่อยหมดแล้วครับ มันไม่มีอะไรที่เรียบง่ายสวยหรู อย่างพี่ สวนสบายดี Channel แกก็เหนื่อยฮะยิ่งแกสุขภาพไม่แข็งแรงแกก็ขายพันธุ์อ้อยก็ตัดเอง โอ้ ลำบากครับมันไม่มีอะไรเรียบง่ายสวยงาม อย่าคิดว่าโอ้ยทำอ้อยขนำโอ้ยสบายรายได้ดีรวยรวยอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ ทำให้มันเกิดรายได้เนี่ยดีกว่าไป มันมีกำไรฮะแต่ว่ามันถามมันจะให้รวยมันรวยได้ครับถ้าในยุคเศรษฐกิจโอเคแต่นี่มันไม่โอเคเหมือนเดิมไง เศรษฐกิจมันไม่โอเคเหมือนเดิม ยกเว้นว่า โลกกลับมา ถ้ายกเว้นว่าโรค โควิดเป็น โรคพื้นเมืองเมื่อไหร่โอเคนั่นแหละ ทุกคนใช้ชีวิตปกติ โรคพื้นเมืองก็หมายถึงว่า โรคที่แบบมันไม่ใช่โรคระบาดที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วนะฮะก็คือ เหมือนไวรัสมันฆ่าตัวมันเองนะฮะ เหมือนที่ว่าเอ้ยแต่ก่อนเป็นโรคหาไก่ตายหาไข้หวัดนงขานกก็ไม่เห็นมีวัคซีนมีอะไรมาแก้สุดท้ายมันก็หายไปเองไวรัสฆ่าไวรัสตัวมันเองนะครับ นอกนั้นแหละเราถึงจะมีชีวิตใช้ปกติ แล้วก็ถ้าเศรษฐกิจมันดีแล้วก็คงจะขายน้ำอ้อยได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนผมก็ดิ้นรนต่อไปนะครับ ใช้ชีวิต ไม่ประมาทนะครับประหยัดเงินประหยัดทอง ขาย มีอะไรก็ ขาย มีคนซื้อก็ขายไม่มีคนซื้อก็เก็บไว้ คั้นน้ำไป อ่ะครับวันนี้ เหนื่อยมาพอสมควรเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปเหนื่อยต่อที่บ้านอีกโอเคครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับสวัสดีครับ